Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับผมเท่าที่ดูจากในช่วงเช้านี่จะเห็นว่ากรอบความเคลื่อนไหวนะครับราคาทองคำยังอยู่ในกรอบแคบๆก็คล้ายๆกับเมื่อวานเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าทุกๆครั้งที่มีการประชุมนัดสำคัญสำคัญในส่วนใหญ่ทิศทางของราคาทองคำจะมีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากวันนี้คุณณัฐประเมินยังไงครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหลังจากที่เมื่อวานราคาทองคำก็อย่างที่คุณบรรพตพูดไปนะคะก็เคลื่อนไหวแค่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็รอการประชุมธนาคารกลางยุโรปในวันนี้นะคะแล้วก็ตลาดนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าทาง อี ซี บี ก็อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่า อี ซี บี มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจริงนะคะตรง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีมาตรการอะไรเพิ่มเติม ตลาดทองคำก็อาจจะปรับตัวบวกขึ้นไปได้นะคะรับข่าวดีตรงนี้แต่ว่าก็ต้องระวังนะคะการ sell on fact ด้วยเพราะว่าก็สังเกตเห็นว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะคะจากวันศุกร์ที่ผ่านมาที่รับข่าวตั้งแต่การประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปนะคะตรงนี้ก็ต้องติดตามดูกันแต่ก็คาดว่าการที่ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆประกอบกับค่าเงินยูโรกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะที่ยังเคลื่อนไหวแกว่งตัวรอรับข่าวทาง อี ซี บี วันนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังการวิ่งแรงตอบรับทันทีที่มีข่าวออกมานะคะประกอบกับ ตรงนี้นะคะก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าตลาดนะคะและ อี ซี บี ไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามคาดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยลบกับทองคำด้วยนะคะนี่ก็เป็นผลที่คาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า รวมถึงวันศุกร์นะคะทางสหรัฐอเมริกาก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรด้วยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปกติแล้วเวลามีการ ประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาก็ทำให้ราคาทองคำผันผวนค่อนข้างมากได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้น ปัจจัยในสัปดาห์นี้นะคะสองประเด็นนี้ก็ยังสองประเด็นหลักๆที่นักลงทุนทองคำจะต้องติดตามอย่างวันนี้นะคะเราก็อยากจะให้นักลงทุนดูนะคะถ้าราคาทองคำนะคะถ้าภาพทางเทคนิคราคาทองคำเนี่ยมีการย่อตัวลงมาและ ลงมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อนะคะแล้วก็ไป test แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญก็ยังมีนะคะแต่ก็อยากจะให้ดูแคบๆก่อนนะคะที่แนวรับนะคะของวัน หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญตรงนั้นนะคะถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญลงมานะคะจะถือว่าจะเป็นสัญญาณที่อาจจะมีแรงเทขายออกมาได้นะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำอาจจะปรับลงมาเคลื่อนไหวในกรอบด้านล่างแล้วก็ลงมาแนวรับของสัปดาห์ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ได้นะคะก็อยากจะให้นักลงทุนดูแนวรับที่สำคัญบริเวณ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า ตรงนั้นนะคะ
อืมครับ
ส่วนแนวต้านนะคะก็อยากจะให้ดูแนวต้าน high วันก่อนนะคะราคาทองคำไป high อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าสามารถเบรกผ่าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญไปได้นะคะก็ไปดูแนวต้านของวันที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญถือว่าที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญที่เราคุยกันนะคะก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญเพราะว่าอย่างเดือนที่แล้วเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญถือว่าเป็นไฮของเดือนที่แล้วนะคะ
ครับ
ราคาทองคำก็ยังไม่สามารถเบรกผ่านตรงนี้ไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสามารถผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ไปได้นะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะมีแรงเข้ามาซื้อทองคำนะคะแล้วก็ ทำให้ราคาทองคำอาจจะไป ไปถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ที่เป็นแนวต้านของสัปดาห์ได้นะคะก็อยากจะให้ดูแนวรับแนวต้านนี้ให้ดีนะคะเพราะว่าถือว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองคำก็วิ่งถ้าภาพทางเทคนิคก็ต้องบอกว่าเข้าเหมือนจุดสามเหลี่ยมมากขึ้นนะคะรอว่าจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะคะก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามให้ดีค่ะ
ครับอย่างนี้แปลว่าสำหรับนักลงทุนที่อาจจะไม่สามารถรับความเสี่ยงได้มากนักเนี่ยอาจจะต้องมีลักษณะของการชะลอการลงทุนไปก่อนดีไหมครับ
ค่ะก็สำหรับนักลงทุนนะคะที่ว่าอาจจะไม่มีเวลาติดตามข่าวสารนะคะก็อาจจะรอให้ผ่าน ข่าววันนี้ค่ะวันพรุ่งนี้ก่อนก็ได้นะคะรอให้มีความชัดเจนแล้วก็ค่อยมาเข้ามาในตลาดหลังจากที่มีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าในจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำก็ยังไซด์เวย์แล้วโอกาสที่จะที่จะมีการเคลื่อนไหวผันผวนแรงก็มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนที่มีเวลาติดตามก็อาจจะเข้ามาเก็งกำไรในกรอบสั้นๆนะคะในระยะสั้นแต่ว่าถ้านักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็อาจจะรอความชัดเจนก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับแต่ถ้าให้คุณณัฐนะครับฟันธงนะครับให้เลือกข้างระหว่างฝั่งแนวโน้มนะครับที่ราคาทองคำจะปรับขึ้นหรือว่าอีกฝั่งนึงก็คือแนวโน้มราคาทองคำที่จะปรับลงเนี่ยให้น้ำหนักด้านไหนมากกว่ากันครับ
ค่ะสำหรับช่วงเช้าวันนี้นะคะก็อาจจะให้น้ำหนักว่าในช่วงเช้าก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปบ้างนะคะหลังจากเมื่อวานย่อๆลงมานะคะแต่ว่าภาพทางเทคนิคก็ยังถือว่า
ครับ
overbought อยู่นะคะโอกาสที่จะย่อตัวลงมาที่บริเวณแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดย่อตัวลงมาแล้วถ้าเกิดว่าไม่หลุดนะคะก็ต้องบอกว่าก็ยังสามารถขึ้นไป test ตัว high วันก่อนได้นะคะหรือว่า หนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ยัง
ครับ
sideway อยู่ค่ะ
ครับผมเอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐครับขออนุญาตทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับตัวกรอบ
ค่ะ
future ครับวันนี้คุณณัฐประเมินไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะสำหรับ Gold Future นะคะแนวรับ สองหมื่นสี่พันสามร้อย นะคะ สองหมื่นสี่พันยี่สิบ นะคะส่วนแนวต้านที่ระดับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ
ครับเอาละฮะขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านไหนที่ฟังไม่ทันนะครับก็โทรศัพท์เข้าไปที่ทางฝั่งของบริษัท
ขอบพระคุณค่ะ
Classic Gold Futures ได้ทุกสาขานะครับ